จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆเล็กจนแบบตาเปล่าเนี่ยมองไม่เห็น ที่เราเห็นมันเพราะอะไรจำนวนมันเยอะๆเราถึงเห็นมัน แต่เห็นเป็นสีด้วยไม่เห็นเป็นตัวนะในโลกเนี่ยแบ่งจุลินทรีย์เป็น3กลุ่ม กลุ่มที่ดี กับกลุ่มไม่ดี และกลุ่มหนึ่งเรียกกลุ่มกลางๆ ไม่ให้คุณไม่ให้โทษนี่อยู่ที่เราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาใช้ประโยชน์ จุลินทรีย์ทำไมครับตรึงธาตุอาหารได้ตรึงไนโตรเจน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยที่ส่งเสริมเนี่ยเนื่องจากว่ามันสามารถใช้ตาเปล่าเราเนี่ยบอกได้เลยว่า1มีชีวิตหรือตาย อันนี้สำคัญนะครับถ้าตายมันจะใสเหมือนน้ำเลยถ้ามีชีวิตก็มีสี นอกจากรู้มีชีวิตแล้วยังรู้ว่ามันโตมันเด็กมันแก่ถ้าสีอ่อนๆเนี่ยมันก็คือยังเด็กอยู่ ถ้าเข้มๆเนี่ยเริ่มแก่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยโทนที่มันใกล้กันเนี่ยแต่มันเข้มกว่าหน่อยนึงเนี่ยเรารู้ว่าจำนวนมันเยอะเหมือนแดงก็แดงเข้มๆจุลินทรีย์ทั่วไปกินน้ำตาลนึกกากน้ำตาลเนาะปุ๋ยหมักทุกตัวเราสังเกตนะครับมีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบแต่สังเคราะห์แสงเนี่ยมันไม่ต้องใช้พลังงานเคมีแต่มันใช้พลังงานแสงเลยเปลี่ยนพลังงานแสงมาใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ออกซิเจนก็ได้ไม่ใช้ก็ได้มีออกซิเจนก็โตไม่มีก็โตนี่คือข้อดีของมันนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเดิมเลยเนี่ยใช้ผงชูรสเนี่ยเพราะสูตรในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กลูตาเมตอันนี้กลูตาเมตไปซื้อเพียวๆหายากใช่ไหมครับผงชูรสเนี่ยโมโนโซเดียมกลูตาเมตในหลักการนั่นคือใช้โปรตีนกะปิก็โปรตีนน้ำปลาก็โปรตีนไข่ก็โปรตีนก็เลยใช้ไข่ แล้วก็ใช้ไข่เลี้ยง พอไข่แพงปุ๊บก็ต้องคิดใหม่ว่าทำไงให้ถูกลง ทองหลางเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่ว